ครับวันนี้ครับเราจะมาดูฮะ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับผมของอาจารย์โอ๊ตนะครับอยู่ที่มหาชัยนะครับผมครับขอเรียนเชิญอาจารย์โอ๊ตครับมารีวิวครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ สวัสดีชาวช่อง Somchan ทุกคนครับ
ครับผม
ก็คันนี้ก็เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คอนเซปต์การแต่งนะครับ ก็คือแต่งแบบให้มันดูเดิมๆ ดูธรรมดาธรรมดา แต่ก็แต่งให้สุดนะครับ แต่ไม่หยุดที่จ่านะครับ คันนี้ไม่กลัวจ่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อน รถคันนี้ไม่กลัวจ่านะครับ เพราะแต่งถูกต้องตามกฎหมายทุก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 อย่างนะครับผม
ครับ
ก็เริ่มรีวิวของแต่งเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผม ก็ชิลนะครับ ชิลของยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ รู้สึกจะ อะไรสักอย่างผมขูดยี่ห้อทิ้งไว้ ตรงนี้มันเคยมียี่ห้ออยู่แล้วผมไม่ชอบผมขูดทิ้งไปแล้ว
ครับผม ได้มาเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตรงนี้ สองพันสองร้อย บาทครับครับต่อไปมาที่บังโคลนหน้าครับ
ไปไปครับ
บังโคลนหน้าพร้อมลิ้นต่อนะครับ ลิ้นต่อบังโคลนนะครับ แล้วก็หุ้มเคปล่านะครับ เบ็ดเสร็จตรงนี้บังโคลนหน้านี่โดนมา สองพันแปดร้อย บาทครับ
ครับผมต่อเลยครับอาจารย์
นะครับตุ้มล็อกของไบเกอร์นะครับ ตรงนี้ สี่ อันฝั่งนู้นด้วย เก้าร้อยแปดสิบ บาทครับผม กันล้มล้อหน้า ของไบเกอร์ครับ สองพันสามร้อย การ์ดเบรก ของไบเกอร์ครับ หนึ่งพันสองร้อย ต่อไปมามาดูชุดตรงชุดแผงคอนะครับผม ชุดแผงคอก็จะมี กันรอยแผงคอนะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาทจำราคาที่แน่นอนไม่ได้แล้ว
ครับ
ของโดนัทบาร์เซโลนาเขา นะครับ แล้วก็มีประกับแฮนด์นะครับของ จี ที อาร์ ซ้ายขวา ประกับของทั้งมือคลัตช์ทั้งสองฝั่ง นะครับ ฝาปิด กระปุกน้ำมันเบรกของไบเกอร์ อันนี้อันนี้พันหนึ่ง ประกับแฮนด์นี่รู้สึกจะ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิด
ครับผม
นะครับ มือเบรกมีคลัตช์นะครับ สองพันห้าร้อย อันนี้พับได้ด้วยแล้วก็ยืดหดได้ด้วยของ
อ่า หมดหมด
ของ K-Speed
ครับผม
ครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ขาจับกันสะบัดของ อาร์ เอส วี สี่พันห้าร้อย ครับ กันสะบัดโอลิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อ่ะ
อันนี้ราคาบอกกันเองใช่ไหม
ราคาบอกกันเลย อันนี้ราคาจริงๆครับ
<laughs> อ๋อครับ
ประกับสายประกับสายประกับสาย ใส่สามตัว จี ที อาร์ สองตัว Speedy หนึ่งตัว
นี่ก็น็อตของ
แล้วก็น็อตเลดนะครับน็อตเดิมที่ให้มาเขาไม่ค่อย มันมันเลดไม่ค่อยดีผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ อันนี้ประกับสายประกับสายนี่ของ จี ที อาร์ อันนี้สองร้อยกว่าบาท
ปรับสายได้
ปรับสายปรับสายสแตนเลส ครับอ่ามีโบของไบเกอร์ ล็อกสองฝั่งตัวนี้รู้สึกสองสามสี่ร้อยประมาณนี้สองฝั่ง
ครับปรับแล้วก็
อ่านี้ครับ น็อตแผงคอของไบเกอร์เผอิญกันสะบัดมันบังอยู่ก็เลยไม่เห็นอันนี้ตัวหกร้อยแปดสิบบาท
อืมอืมอืมนี่นี่
นะครับ
อันนี้นี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้สติกเกอร์โมริวากิครับ Made in Japan
ไฮไลท์ไฮไลท์
สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับแผ่นนี้แผ่นละร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหดู
แผ่นจิ๊ดเดียวเนี่ยเทียบกับนิ้วมือเนี่ยครับแค่นี้เอง
ครับ
นะครับกาดหม้อน้ำ เอช ทู ซี นะครับ
จากศูนย์จากศูนย์เลย
เออจากศูนย์อันนี้ไอ้ล็อกสายคันเร่งไอ้ล็อกสายเบรก จี ที อาร์ อันนี้สามสี่ร้อยมั้ง
ครับผม
เออ balance โช้ค เอช ทู ซี พันสอง
ที่สำคัญคืออันนี้
นี่ครับอัน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอ้ย
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์นี่ติ๊กเกอร์กลุ่มครับติ๊กเกอร์กลุ่ม
ครับ
สังเกตให้ดีครับเบอร์อะไรดูให้ดีผมเป็นแฟนพันธุ์แท้อ่าวาเลนติโน รอสซี่จาน เอ บี เอส Chromium พร้อมน็อต ไทเทเนียม
ครับอยู่ที่
นะครับ อันนี้ไปชุบมาสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับอันนี้ขาจับ ต้องใช้เอ่อเปลี่ยนเขาเปลี่ยนใส่ปั๊มสี่ pot แล้วก็เลยต้องใส่ขา ขา radial mount ของ อาร์ เอส วี ซื้อมาพันแปดน็อตเทเทหน้าหลังโดนไป สองพันสามร้อย ครับฝาถังน้ำมันของไบเกอร์อันนี้เก้าร้อยแปดสิบบาท นะครับสติกเกอร์กันรอยของ เอช ทู ซี สองสามร้อยมั้งจำราคาไม่แน่นอนไม่ได้แล้วจากศูนย์จากศูนย์
จากศูนย์จากศูนย์นะครับ ครับผม
นะกันรอยถัง เอช ทู ซี เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะสามสี่ร้อยราวๆนี้นะครับผม กันลื่น กันลื่นนะสองสามร้อยสองร้อยเนี่ยราวๆเนี้ย
ครับ
นะครับกันลื่น สองสามร้อยราวๆเนี้ยจำไม่ได้อันนี้ไปหุ้มฟิล์มลอยน้ำมาสามสี่ร้อยบาทสองซ้ายขวา
สองซ้ายขวา
นะครับอ่าต่อไป mark ไฟของ จี ที อาร์ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ นะครับกันล้มกลางของ อาร์ เอส วี นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้ฝาของ จี ที อาร์ อันนี้ก็สามสี่ร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับอันนี้สามอันนี้สามอันนี้สามร้อยจำได้ไอ้ตั้งตั้งคาร์ด
ใช่ครับ
นะครับเปลี่ยนน็อตสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ นะ ต่อไปแป้น ขาเบรกนะครับของ ใน Lazada ซื้อมาสามสี่ร้อยมั้งจะไม่ผิดนะครับ ตัวต่อพักเท้า
ขายของเลยครับขายของหน่อย
อันนี้ของพี่แดง
ครับ
นะครับของพี่แดงอันนี้ของพี่แดงแต่นี้ไม่ได้ซื้อนะครับคนในกลุ่มให้มา
<laughs> ครับผม
นะครับคนในกลุ่มเขาสั่งเวทนะครับเขาให้มานะครับเขาให้เป็นของขวัญวันเกิดมานะครับผม
ได้ข้างเดียว
ได้สองฝั่งได้สองฝั่งครับ ต่อไปฝาปิดน้ำมันเบรกของไบเกอร์ของหลังอันนี้รู้สึกจะสี่สี่ห้าหกร้อยจำประมาณนี้ราคาจำไม่ได้แน่นอน
ครับผม บวกลบ
นะครับประมาณนี้ นะ แล้วก็พักเท้าหลัง ผมทำการเอาพักเท้าออกนะครับแล้วก็ไปหุ้ม Kevlar มานะครับพร้อมกับใส่พวกกันล้มกันท่อนะครับเพราะท่อแพงนะครับตรงนี้ผมไปหุ้มมาเบ็ดเสร็จที่ทำมาทั้งหมดเบ็ดเสร็จ หนึ่งพันสองร้อย บาทตรงนี้กันล้มล้อหลัง ของไบเกอร์นะครับ สองพันสามร้อย นะครับส่วนไอ้ตุ้มอันนี้ผมไปซื้อของไบเกอร์แล้วมาสร้างเอง
อืม
เบ็ดเสร็จคู่นี้ก็ประมาณพันหนึ่งครับ นะ แล้วก็มีตัวตั้งโซ่ของ อาร์ เอส วี สองพันสองร้อย นะครับ ผมไปสร้าง spool ใหม่นะครับเพราะ spool เดิมมันเป็นอลูมิเนียม เวลาขึ้นขาตั้งแล้วมันถลอกไม่ค่อยชอบก็เลยเปลี่ยนไปสร้าง ไปสร้าง spool อลูมิเนียมมานะครับก็ไปให้ลงกลึงมา
ครับผม
ประมาณห้าร้อยคู่ละห้าร้อยนะครับ
ตรงไหนต่อเลยครับ
อ่ามานี่ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไฟข้างในตรงนี้เป็น แอล อี ดี โครเมียมครับโครเมียมชุบโครเมียมมา อันนี้ชุบมาสี่ร้อย ขา
หาจับทะเบียนนะครับผม
ขาจับทะเบียน ผมไม่ชอบท้ายสั้นครับ เวลาขับไปไหนมันดีดหลังรำคาญ ตูดมด ซื้อมาจากหนึ่งหกแปดนะครับ ซื้อมาประมาณพันสี่พันห้าราวๆเนี้ยนะครับ ไม่สวยก็เลยไปสั่งรีวิวใหม่ ไปหุ้ม Kevlar แท้ หุ้มหนังมา ค่าหุ้ม Kevlar ค่าหนังโดนไปอีกพันหกแพงกว่าซื้อตูดมดเข้าไปอีก อันนี้แล้วก็บังโซ่บังโซ่ Kevlar ของหนึ่งหกแปดเหมือนกัน อันนี้สองพันกว่าบาทนะครับสองพันกว่าบาทนะครับ ต่อไป อันนี้ ตีนเป็ดตีนเป็ดสักสี่สี่ร้อยกว่าบาท ตุ้มเตะของ จี ที อาร์ อันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ ขาเกียร์ อันนี้ของหน่อยโซ่ตึงนะครับ
ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่พี่
พอ อันนี้ซื้อใหม่มาเลยครับ จริงๆผมใส่ทีแรกผมใส่พักเท้าของหน่อยเอ่อตัวต่อพักเท้าของหน่อยโซ่ตึง ทีนี้ผมมองว่าของหน่อยโซ่ตึงตัวต่อตรงเนี้ย ผมว่าองศามันผมขี่แล้วผมไม่ถนัดอ่ะ
ครับ
ผมเลยให้พี่แดงเขาดีไซน์ออกออกออกมาแล้วมันปรับมันจะปรับได้หลายรูถ้าใครดูสังเกตเนี่ยมันจะมีปรับเพื่อเอิญพักเท้ามันบัง มันจะสามารถปรับได้หลายองศามาก ซึ่งถ้าเป็นของหน่อยโซ่ตึงเนี่ยเขาจะเอาสไตล์เขาเลย
ครับ
นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไหลน็อตเลธรรมดา อันนี้ขานี่น้องในกลุ่มให้มาเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแต่ว่าผมไปโดนไอ้ตาเหลือกนะครับสแตนเลสอันละห้าร้อยสองอันพันไอ้นี่บังสเตอร์ของหนึ่งหกแปดเหมือนกันนะครับพันกว่าบาทพันสองพันสามแล้วเราเนี่ย
อืม
นะครับ อันนี้การล้มบอกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
นะครับ อันนี้มันลืมบอกตุ้มปลายแฮนด์ของ
ตุ้มปลายแฮนด์
พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้
การคัดการคัดกัน
การคัดการคัดของ K-Speed เหมือนกันแต่ฝั่งโน้นซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอ้าวมาดู
ทั้ง
แล้วก็นี่มีเพิ่งไปโดนมาสดร้อนๆเลย
โดนอะไรครับอาจารย์
น็อตล็อกชิลของไบเกอร์
<laughs> เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
หกร้อยแปดสิบบาทครับสี่ตัวน็อตสี่ตัวหกร้อยแปดสิบบาท
ทั้งทั้งหมด โอ้จุกจุกเลยคันนี้
นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์สวยงามนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเรื่องพวก performance นะครับ คันนี้ทำอะไรมาบ้าง คันนั้นคันนี้เปลี่ยนปั๊มหน้านะครับ เป็นของ Nissin ของ หกห้าศูนย์ สี่ pot นะครับ สี่ pot นะครับ ปั๊มบนก็เปลี่ยนเป็นของ หกห้าศูนย์ นะครับ จะจะสังเกตว่าปั๊มมันจะใหญ่ไม่เหมือนของเดิมนะครับนะสายเบรกนะครับของโมลินเลสซิ่งสายถักเต็มระบบนะครับ เต็มระบบทุกจุด
หน้าหลัง
ใส่สายถักทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนอ่ะมาที่ performance นะครับ โช้คอ่าเมื่อกี้มันลืมบอกโช้คโช้คหน้า ใส่ชุดอัปเกรดโฟคิดของ วาย เอส เอส นะครับ ราคา ห้าพันเก้า นะครับไม่รวมใส่นะครับถ้ารวมใส่ค่าใส่ก็อีกประมาณพันกว่าบาทเพราะต้องซื้อน้ำมันเพิ่มด้วย นะครับ อ่ามา โช้คหลัง นะครับโช้คหลังของ วาย เอส เอส นะครับตัว จี ที Top ตัวท็อปเขาเลยอันนี้โช้คหลังมือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ไม่รวมขาจับตรงนี้นะครับขาจับตรงนี้ผมสร้างใหม่นะครับเพราะว่าขาจับที่ วาย เอส เอส ให้มาเนี่ย มันทุเรศนะครับพูดง่ายๆมันไม่สวยไม่โดนใจผมผมก็เลยสร้างใหม่ นะครับปรับได้สามสิบห้าระดับของของ อ่า วาย เอส เอส นะครับ ก็ เกาะถนนดีขึ้นมากเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ เรื่องของเครื่องยนต์ทำอะไรมาบ้าง นะครับก็มีเปลี่ยนหัวเทียนของ Iridium Laser นะครับสองหัวนะครับ เปลี่ยนปากแต่ของ เค เอส พี พี นะครับปากแต่ซิ่งนะครับแล้วก็ใส่กรองอากาศเฮอริเคน นะครับแล้วก็ remap ที่อ่าเก้าสิบเก้า remap Performance นะครับ ขึ้น dyno test ได้แรงม้ามา สี่สิบเก้าจุดแปด แรงม้า
ครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับผม
อ่าครับผม ก็ประมาณนี้ครับรถคันนี้เบ็ดเสร็จคันนี้ทำไปเท่าไหร่
จะบอกราคาท่านผู้ชมนะครับ
เออท่อท่อท่อโมลิโอ้โหลืมของนี่ลืมได้ไงท่อโมลินะครับท่อโมริวากิอันนี้ได้มือสองมา
โอ้ลืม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  เป็นฟูนะครับผม
ฟูครับท่อแท้ โรงงานครับ
ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับก็ ท่อนี้ได้มือสองมาเหมือนกันแต่เผอิญโชคดีได้มือสองที่สภาพสวยมากๆนะครับแบบเจ้าของเก่าใช้งานมาแค่หกเจ็ดร้อยโล นะครับแล้วเขาขายรถ เราก็เลยไปจีบเอาเข้ามานะครับ ได้มาหมื่นห้าท่อใบนี้โชคดีมากสภาพสวยมาก เบ็ดเสร็จคันนี้หมดไปเท่าไหร่เหรอคันนี้หมดไปเท่าไหร่เบ็ดเสร็จกลมๆก็โดนไปประมาณแสนเจ็ดครับ
เป็น แสนเจ็ด
เฉพาะของแต่งประมาณนี้
แสนเจ็ดราคารถ
นี่ไม่รวมไม่รวมนี่ยังไม่พูดถึงพวกไล่ไล่น็อตเลสทั้งคันอันนี้น็อตเลสหมดทุกจุด มีตรงดิสหน้าล็อกดิสหน้าเท่านั้นที่เป็นไทเทเนียม นะครับที่เหลือดิสหน้าดิสหลังไทเทเนียมนอกนั้นน็อตเลสหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่ากักไปเลยขนาดข้างในใต้เบาะผมยังไล่น็อตเลสแต่เปิดเบาะมาก็เจอน็อตเลสข้างในนะแล้วก็คันนี้ก็อ่า ไล่น็อตเลสนะครับส่วนใหญ่จะหนักไปโดนค่าน็อตเลสซะเยอะ นะครับ
ไล่น็อตทั้งคันอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์รถ
ประมาณ สามสี่ พันบาท
ทั้งคันนะครับ
คือเฉพาะน็อตสแตนเลสนะครับเนี่ยพวกน็อตสแตนเลสทั้งหมดไม่เกี่ยวกับน็อต biker เพราะน็อต biker คือผมคิดออกมาต่างหาก นะครับเฉพาะน็อตเลสล้วนๆเนี่ยสามสี่พันคือ เรียกว่าจุดไหนที่พอที่จะไล่ได้ผมไล่ทุกจุดเลยอ่ะครับอันนี้ก็เน้นนะครับอันนี้เป็นเสือหรือสิง
สิงสิงมือหนึ่ง
สิงมือหนึ่งสิงมือหนึ่งนะของมือตึงจะค่อนข้างเยอะเอ่อของมือหนึ่งของมือหนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่บอกครับมันหามือสองไม่ค่อยเจอโดนใจก็เลยซื้อมันใหม่แม่งเลย
ของมือ ครับ ครับผม
ตัดปัญหาไปขอบคุณนะครับสำหรับที่เข้ามาดูช่อง SOMCHAN ในวันนี้นะครับก็ ใครสนใจนะครับก็ สอบถามมาได้ในกลุ่มนะครับห้าร้อยธนบุรีนะครับผมก็ มีไลน์กลุ่มกรุ๊ปอยู่ตอนนี้อยู่กันประมาณ เจ็ดแปดสิบ คนนะครับก็เดี๋ยวจะมีการรวมตัวกันเรื่อยๆน่าจะเร็วๆนี้แล้วน่าจะเริ่มรวมตัวกันแล้วนะครับก็ใครสนใจก็เข้ามาในเพจนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย สองพันสิบเก้า Thailand นะครับในนั้นก็จะมีพวกผมอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองถามดูว่ากลุ่มธนบุรีนะครับอยากเข้ากลุ่มก็เชิญได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วก็หลังจากที่รอบเครื่องปกติอุณหภูมิเครื่องปกตินะครับผมเดี๋ยวลองให้นะครับอาจารย์โอ๊ตนะครับได้ลองเบิ้ลให้ฟังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์โอ๊ตรอบสูงเลยนะครับผมรอบต่ำๆเลย
เราปรับเลยนะ
ไม่ ขออีกรอบอาจารย์